คำว่าเทวนิยม นะมันไม่ใช่กาม ทีเดียว แต่เป็นกามส่วนใหญ่ นะเป็นเบื้องต้นกามเป็นเบื้องต้น แล้วอัตตาเป็นเบื้องต่อมา มันเทวะ เราถือว่าเป็นความหมายลึกมหาอัตตา เทวะ เป็นความหมายกลางๆสองสภาพ มันสภาพสองระดับกามมีกาย กิเลสทางกายทวารห้า คุณล้างกิเลส ทางกายทวารห้า ยังมีอัสสาทะยังมีรสอร่อยทางสัมผัสเสียดสีทางตาหูจมูกลิ้นกาย อยู่ คุณหมดอาการรสชาติ สุขทุกข์อันนี้แล้วละวางหมด ไม่ประพฤติไม่กระทำไม่สัมผัสไม่เสียดสีแล้ว ตัดขาดได้แล้วเป็นอนาคามีขึ้นไปเป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้นี้ก็ จะไม่มีกาม แต่ไม่ได้หมายความว่า เราไม่มีภายนอก กายคือภายนอกด้วยภายในด้วย เราก็ยังมีกายภายนอกที่สัมผัสเกี่ยวข้องรับรู้ร่วมเป็นเท้าเป็นเทวะเป็นสองนะเมื่อมีภายนอกภายในมีกายมีจิต แยกกันไม่ได้เป็นกระดาษแผ่นเดียว ถ้าไม่มีกายก็คือไม่มีจิต ไม่มีกายก็คือไม่มีจิต พูดถึงตรงนี้เลยอยากจะอธิบายซับซ้อนเรื่องอุธรรมนิยามห้าจังเลย ทบทวน ธรรมนิยามห้าซึ่งมันลึกซึ้งมากถ้าไม่เข้าใจธรรมนิยามห้าปิดประตูที่จะเป็นอรหันต์ ถ้าไม่เข้าใจธรรมนิยามห้าปิดประตูที่จะได้เป็นอรหันต์ จะวนเวียนอยู่ในนรกสวรรค์อยู่เท่านั้น